ครับวันนี้เรายืนอยู่ที่หนองด้างครับนะครับเป็นสวนสาธารณะขององค์การบริหารส่วนตำบลครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เราได้ติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ครับนะครับในการที่จะ ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องใน พื้นที่นะครับหรือพี่น้องที่มาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะแห่งนี้ครับในส่วนสาธารณะแห่งนี้นะเราติดตั้งทั้งหมดอยู่สอง สองจุดนะครับกล้องทั้งหมดหกตัวเนี่ยก็เขาจะสร้างนะครับความ ปลอดภัยให้กับพี่น้องชาวบ้านครับนะครับอันนี้คือเราสามารถดูนะครับดูได้เป็น real time นะครับคือดูดูได้ตลอดเวลาครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับอันนี้ก็ผ่าน ทางมือถือหรือแท็บเล็ตได้นะครับอันนี้ก็ เราสามารถดูได้นะครับตลอดเวลานะครับนี่ก็ช่วยให้พี่น้องชาวบ้านได้เกิดความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินครับแล้วก็สามารถออกกำลังกายได้อย่าง อย่างสบายใจครับที่นี่ก็เป็นสวนสาธารณะหนองด้างครับ ก็มีเนื้อที่นะครับเก็บสิบไร่ครับนะครับก็สามารถที่จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนจอมทองได้ครับ นี่ก็เป็นอีกนโยบายดีๆที่เราเราสร้างขึ้นมาครับนี่เรามีการ ขยายจุดติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ป้อมนะครับตำรวจที่ห้วยน้ำดิบนะครับก็ อาจจะในจุดบริการของพี่น้องในเขตของบ้านห้วยน้ำดิบนะครับแล้วก็ตลาดนะครับซึ่งก็เป็นอีกอีกหนึ่งนโยบายในการที่จะให้นะครับพี่น้องประชาชนเกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับวันนี้เราได้มา อยู่ที่ป้อมตำรวจแห่งนี้นะครับวันนี้มีเจ้าที่นะครับที่ท่านมาดูแลความสงบที่นี่นะครับวันนี้สอบถามนิดนึงครับว่าการติดตั้งกล้อง ตรงนี้ครับจะช่วยทำให้ท่านนะครับมีความ ดูแลพี่น้องชาวบ้านนะครับ แบบไหนฮะจะได้
โอ้มีความปลอดภัยหลายอย่างครับเกิดมีรถโจรมีขโมยรถโจรก็มีกล้องมันมันนี่เหตุมันรถกันได้โจรกันเนาะ
จะได้ประโยชน์ครับ ครับ
แล้วก็เกิดมีขโมยอย่างมาไม่รถมันต้องการต้องจับคนร้ายได้ง่ายเลยเนาะก็จับสิ่งอย่างง่ายเนาะ
ครับในอดีตที่ผ่านมานี่มีเหตุเกิดบ่อยครับ
กล้องนี้รถโจรบ่อยครับ
อ๋อชนบ่อยครับ
ครับต้องใช้กล้องเพิ่งกล้องเทศบาลเขาแล้วเนาะ
ครับ
อบตเลยครับ
ครับอันนี้ก็ทางอบตเขาได้ติดตั้งไว้ที่นี่นะครับเพื่อ ตำรวจเนี่ยครับได้เป็นผู้ดูแลเนาะ
ครับ
แล้วก็ยังมีอินเทอร์เน็ตที่ใช้ฟรีด้วยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นการดูแลสาธารณะที่ที่เราเน้นย้ำแล้วก็เราก็เพิ่มจุดนะครับไปทำลายแห่งเดี๋ยวเราจะไปในจุดอื่นๆต่อนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับผม
เป็นจุดติดตั้งกล้องนะครับซึ่งก็ถือว่าใช้ประโยชน์ร่วมกับหลายหมู่บ้านนะครับแล้วก็เป็นจุดที่ทางอบตเราเนี่ยนะครับจะได้บูรณาการร่วมกับ หลายส่วนงานนะครับอันนี้ก็เป็นกล้องที่ติดตามลายทางมานะครับตั้งแต่แยกกมศูนย์มาจนถึงท่าลี่นะครับตอนนี้มีมากกว่านะครับสี่สิบจุดนะครับก็ถือว่าพี่น้องชาวบ้านจะได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางอบตข่วงเปาเราได้เริ่มต้นนะครับมาตั้งหลายปีแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็ถือว่า มาเพิ่มเติมนะครับสามารถดูออนไลน์ได้นะครับจากทั่วประเทศนะครับที่สามารถที่จะดูออนไลน์ผ่านกล้องนี้ได้นะครับก็ขอถือว่าทางตำรวจนะครับทางผู้นำชุมชนเนี่ยจะได้ใช้ประโยชน์ได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของเราครับ